ที่นัลลูรี่เรามีความตั้งใจที่จะช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราจะขอใช้เวลาในการทำความรู้จักคุณ และทำความเข้าใจว่าคุณต้องการวางแผนเรื่องใด ใน 2-3 วันแรกของโปรแกรม คุณจะได้รับการติดต่อจากโค้ชนัลลูรี่ผ่านทางแชท เขาจะใช้เวลากับคุณทำความรู้จักคุณและเป้าหมายสุขภาพของคุณ สถานการณ์ส่วนตัวของคุณ และอาจรวมถึงสิ่งที่รั้งคุณไว้ การรู้จักคุณมากขึ้นทำให้โค้ชสามารถคัดสรรโปรแกรมแบบเฉพาะที่มีประสิทธิภาพสำหรับคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับคือโปรแกรมสนับสนุนที่มีแบบแผน ซึ่งจะช่วยเพิ่มการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแก่วิถีชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต จำไว้ว่าการโค้ชสุขภาพเป็นมากกว่าการมีผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคุณควรทำอะไร แนวคิดเป็นเรื่องสำคัญ คุณจะพบคำตอบเร็วขึ้นว่าทำไมสำหรับตัวคุณ แรงขับเคลื่อนภายในของคุณ และสิ่งเหล่านั้นจะช่วยให้คุณก้าวผ่านการผัดวันประกันพรุ่ง การขาดแรงจูงใจและอุปสรรคได้ เราแนะนำให้คุณจัดเวลา 5-10 นาทีในทุกๆวัน เพื่อใช้เครื่องมือและทรัพยากรที่เตรียมไว้ให้คุณในแอป Naluri ดูตาม playlist บทเรียนของคุณ และเข้ามาเช็คดูประจำเพื่อติดตามความก้าวหน้าของคุณไปเรื่อยๆ ด้วยคำแนะนำและแนวทางจากทีมโค้ชสหวิชาชีพของคุณ เรามั่นใจว่าคุณจะมีนิสัยใหม่ที่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นไม่ว่าคุณกำลังหาวิธีปรับปรุงสุขภาพกาย สุขภาพจิต หรือทั้งสองอย่าง โค้ชนัลลูรี่จะใช้เทคนิคทางจิตวิทยาขั้นสูงเพื่อปรับวิธีคิดเรื่องความสำเร็จของคุณ จัดการอารมณ์ของคุณ และช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงและก้าวข้ามอุปสรรค ลองนึกว่าวันนี้เป็นวันแรก สิ่งที่ต้องทำคือมุ่งมั่นว่าพรุ่งนี้สุขภาพจะดีขึ้น ขอให้โชคดี คุณทำได้แน่นอน